สวัสดีครับ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ที่แพทย์รังสิต กำลังจะล้างแผล เออ เดี๋ยวล้างแผลตาปลาก่อน เดี๋ยว ผมจะพา ไปเดิน หาของกินที่เซียร์รังสิตล้างแผลก่อน ไป โอเค เจอกันที่เซียร์เลยแล้วเดี๋ยวแวะล้างแผลก่อน เจ็บ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเซียร์แล้ว เซียร์รังสิตอืม อยู่หน้าเซียร์แล้ว รถจากแพทย์รังสิตเขามีรถบริการมาถึง มาถึงเดอะฮับอ่ะ เพราะว่าแพทย์รังสิตเขามี ศูนย์อยู่ข้างหลังเดอะฮับด้วย คลินิก มีคลินิกอยู่ข้างหลังเดอะฮับด้วย เขามีรถรับส่งนะ อ่า ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขามีรถรับส่งจากแพทย์รังสิตมาเดอะฮับ เออ ไป เดี๋ยวผมพาไปกินนี่นี่ กินอะไรดีวะ ขาหมู ขนมปัง และ เต้าหู้ทอดเปลือกทอดดีกว่า โอเค ไป ไป เดี๋ยวเรามุ่งตรงไปที่นี่เลยดีกว่า เต้าหู้ทอด เอ้ยไม่ใช่ ขาข้าวขาหมู เออ แต่หมูทอดเนี่ยน่าโดนนะเนี่ย มีแกงด้วย ลูกชิ้นบะหมี่ ซูชิ มีของดองด้วยนะ เออ เอ ขาหมูขายปะวะ เดี๋ยวเราแวะไปดูขาหมูกันดีกว่า นมหวานป้าเนี่ยสุดยอดเลย จะบอกให้ร้านเนี้ย ร้านนมหวานป้าเนี่ย เดินล้อมาอีกซอยหนึ่ง เอ ข้าวขาหมูขายไหมวะ มีกุ้งแม่น้ำด้วย อันนี้ข้าวกล่อง เอ้ย ขาหมูป้าขาย ถ้าขาหมูป้าขายเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ร้านขาหมูเนี่ยอร่อย ตรงนี้ก็มีแซลมอน กินไม่ได้แพ้ ทอดมันกุ้ง ทอดมันปู มีขนมปังด้วย สามกล่องร้อย เดี๋ยวเราไปซื้อนี่ก่อน อะไรวะ เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้ออะไรวะ เต้าหู้ทอด เออ เต้าหู้ทอดอยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท อันนี้อะไรอะครับ เผือก เอาอย่างละชิ้นครับ เอาล่ะ ได้มาแล้ว เต้าหู้เผือก แล้วก็ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดเออ ผมเล็งมานานแล้วร้านเนี้ย เอ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอมันมีร้านขนมปังอยู่นี่หว่า เดี๋ยวไปหาก่อน นี่นะซอยเนี้ยน่าสนใจ น่าสนใจตรงไหนนี่ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ย ถูกอร่อยและให้เยอะ สุดยอดเลยร้านอาหารตามสั่งเนี่ย เอ จำได้นะมีร้านร้านขนมปังอยู่ หรือว่าเขาไม่ขายวะ ไม่ขายเราก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแนวแล้วกัน เอาจาก เอาจากใจเลย ผมหาร้านขนมปังไม่เจอว่ะ สงสัยเราต้องไปใส่ลูกชิ้นละ ลูกชิ้นดีไหมวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วซื้อกินกินอะไรดีขนมหวานป้าเออขนมหวานป้า เดี๋ยวสอยขนมหวานป้ากัน ไปไปไปเราพุ่งไปขนมหวานป้าเลยโอ้โหกุ้งก็น่าโดนเว้ยเฮ้ย ขนมปังก็น่าได้ พุ่งไปนี่ขนมหวานป้านี่เออ ร้านเนี้ยทีเด็ดเขาบอก
พยายามเลยที่ชีวิตเลย
นี่ร้านขนมหวานป้าเนี่ย อ่าวันนี้เหลือตะโก้เผือกให้ผมกิน
ไม่หรอกค่ะฝนมันตก แต่ก็ยุบ ท่องไปเยอะแล้วนะคะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
นึกว่าป้าเหลือไว้ให้ผม
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะพอกไปเยอะแล้ว
เออฮะ เราได้สองอย่างแล้วไปสอยขาหมูกันดีกว่า ขาหมู ขาหมูพุ่งต้องไปขาหมูอ้าวมาผิดซอยว่ะชิบหายแล้ว ซอยเราเล่นทางลัดเลยดีกว่า โอ้ ยำมะม่วงนี่ก็ขายดีเนาะ มีร้านหมูสะเต๊ะด้วยนะเนี่ย อืม นี่ขาหมู ชื่อขาหมูอะไรวะ ชื่อขาหมูขาหมูในต้น เออ เอา เอาเนื้อกับเอ็น เอ๊ะวันนั้นมาไม่ขายไปไหนเอ่ย
ใช่มีวันหนึ่งหยุด
อ๋อ ตรงนี้ก็มีขาหมูเยอรมันด้วยนะแล้วก็หมูกรอบขีดละหกสิบห้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างๆกันเลย ท่าทางจะเป็นร้านเดียวกัน อือฮึ เอาแล้วของเราจะได้แล้วของเราจะได้แล้ว อ้าว โอเค ได้มาครบแล้ว เสียดายไม่มีขนมปัง เออ ตอนนี้ ขาหมู ตะโก้เผือก แล้วก็ แล้วก็ ปอเปี๊ยะทอด เต้าหู้ทอดเผือกทอด กิน มาชิมกัน เอาเลยเดี๋ยวเราสตาร์ทกันด้วยนี่ก่อนข้าวขาหมูกินข้าวขาหมูก่อน เดี๋ยวเราไปกินนี่ เผือก เต้าหู้ แล้วเราค่อยซัดตะโก้ต่อ ข้าวขาหมูก่อนนะจ๊ะ ชิมข้าวขาหมูกัน จัดมาเลยพริกกระเทียมสองชุด เพราะเราเป็นคนแซ่บมาก มาเลยเดี๋ยวเราราดน้ำส้ม หมดถุงเลยเพราะเราเปรี้ยวเป็นคนติดเปรี้ยว น้ำส้มหนึ่งถุง ฮึบ สองชุด พริกกระเทียมสองชุดจัดไปเลย ต้องคิดเยอะ ลูกโดดเพียบเพียบ มาเดี๋ยวเราลองชิมกัน มาลองชิมเลย ขาหมูเนื้อ กระเทียมหนึ่งเม็ดสองเม็ด และ ขาดไม่ได้ ลูกโดด อืม อร่อย เนื้อเขาไม่กระด้างอ่ะอืมเนื้อเขาแบบ ยุ่ยๆนุ่มๆ กัดไปพร้อมลูกโดด อร่อยไม่มีอะไรหรอกพริกปลอมเออ ไม่เผ็ดหรอกพริกปลอม โอ้โห ไม่จะเหลาเดี๋ยวแหลม อืม จัดเลยผักดองลูกโดดกับเนื้อเอ็นเอ็นเนี่ย ตรงเอ็นเอ็นเนี่ยอร่อย อืม อร่อยว่ะ ใครใครที่มาหน้าเซียร์รังสิตก็ มาลองโดนกันได้นะข้าวขาหมูในต้น ร้านป้าเขาอร่อยจริงๆเออ อืมลูกโดด แล้วที่สำคัญเขาแกะกระเทียมมาให้ อันเนี้ย ถูกใจวัยรุ่น อืม เนื้อพร้อมลูกโดด มีลูกโดดอยู่ ลูกโดดตลอด ทุกคำ พริกปลอมลูกโดด ไม่เผ็ดเลยสักนิด ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ด กระเทียมกับลูกโดด นี่อันเนี้ยเอ็นอันเนี้ยเอ็นเนี่ยตัวที่เด็ดเลยเนี่ย เนี่ยเอ็นเอ็นเนี่ย ตรงเอ็นเอ็นเนี่ย ผักดองเขาไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากนะอืม ถ้าตัวคะน้าเนี่ย ลวกสดเลยนะไม่ได้ลวกแล้วไม่ได้ลวกทิ้งไว้นะ ลวกลวกที่น้ำสดๆเลย เออ ประมาณว่าลวกลวกกันใหม่ๆอ่ะ กรอบๆอร่อยดี ส่วนตัวเอ็นนะ ตัวเอ็นอร่อยมาก อืม ตรงขาหมูมันจะมีไอ้ตรงเอ็นอ่ะตรงข้อขาโอ้โหโคตรอร่อยเลยนี่ ลูกโดดกับเอ็นเอ็นเนี่ยอือหือแจ่มจรัส มารีบทำลายให้หมดเดี๋ยวกินปอเปี๊ยะต่อปอเปี๊ยะเต้าหู้ทอดต่อ นี่เดี๋ยวเรามาลองกินกันเต้าหู้ทอด ไชเท้าทอดเอ้ยไม่ใช่เต้าหู้ทอดเผือกทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะทอด สามชิ้นสามสิบห้าบาท โอเค มาเดี๋ยวเราลองดูกัน มาเดี๋ยวเราลองกินกัน อันนี้ไชเท้า เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่มีไชเท้า อันนี้ปอเปี๊ยะทอด อืม ปอเปี๊ยะทอดกรอบดี แถมผักกับวุ้นเส้นข้างในก็ รสชาติโอเคเลยบวกกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย เต้าหู้ เต้าหู้ก็ดีนะแต่ของเขาไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่มันจะนุ่มๆหน่อยอืม อันนี้เผือก เผือกทอดแล้วก็มีถั่วดำด้วย อืม อืม ถือว่าร้านนี้ ผ่าน น้ำจิ้มอร่อยถั่วใหม่ ใส่พริกใส่พริกใส่พริกป่น เยอะดีอร่อย มารีบทำลาย เดี๋ยวไปกิน ตะโก้เผือกก่อนทีเด็ดอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองตะโก้เผือกกัน ตะโก้เผือกเจ้าของป้าเนี่ยสุดยอดเลยนะเว้ยโอ้โหดีนะที่มาทันถ้ามาไม่ทันนี่หมดนะเนี่ย ถ้า ถ้าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยหมดแน่นอนสงสัยจะไม่ได้กิน มาเดี๋ยวเราลองดู ตะโก้เผือกร้านป้านี่ ยี่สิบบาทอันนี้ยี่สิบบาท ผมเนี่ยกินประจำเลยตะโก้ตะโก้เผือกของป้าเนี่ยพาอ้วนเลยเนี่ย อืม ตะโก้เผือกร้านป้าเนี่ยเขาหวานละมุนมากเลยนะเว้ย เนี่ยดูเผือกเด็ อือหือ แถมไอ้ตัวเผือกที่โรยหน้าอร่อยมากเลยไม่แข็ง นุ่มๆเลย กินง่ายมาก ตัวพาอ้วนเลย ร้านป้าเนี่ย ในราคายี่สิบบาทสำหรับตะโก้เผือกนี่นะ คุ้มอันนี้คุ้ม คุ้มจริงๆ กินง่ายๆเลยอ่ะ หืม หมดแล้วว่ะ จะกินเยอะก็ไม่ได้ น้ำตาลก็ขึ้นน้ำหนักก็ขึ้นเยี่ยม เอาละ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละประมาณนี้คลิปนี้ หน้าเซียร์รังสิต จะของของอร่อยเยอะมากเลยนะตลาดหน้าเซียร์รังสิตเนี่ยเออแล้วก็ ข้าวขาหมูที่ผมกินไปเนี่ยสี่สิบห้าบาทนะเออ ถ้วยเมื่อกี้สี่สิบห้าบาทข้าวขาหมู อร่อยด้วยไม่แพงด้วยสี่สิบห้าอิ่มด้วยอืม ตะโก้เผือกยี่สิบ ส่วนปอเปี๊ยะเต้าหู้ทอด ก็ถือว่าผ่านอ่ะอืม รสชาติเป็นปกติ อ่ะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ง่ายๆเลย ไปผ่าตาปลามาเดินไปไหนไกลไม่ได้เนี่ยแหละหากินแถวๆนี้เซียร์รังสิต เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย